สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ ทุกคนอาจจะเจอคลิปนี้ใน Instagram นะคะ อาจจะเจอใน YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางของ Nara LoveRise เนี่ยไม่ใช่มีแค่ Instagram กับ YouTube นะคะ ยังมีในส่วนของแฟนเพจด้วยนะคะ ซึ่งจะมีการไลฟ์สดตอบคำถามฟรีนะคะ หรือเปิดไพ่ฟรีนะคะ ทุกๆวันพุธค่ะ สองทุ่มบ้าง หนึ่งทุ่มบ้าง ทุ่มครึ่งบ้างนะคะ จะประกาศให้ทราบล่วงหน้าค่ะ ใครที่ยังไม่ไปกด follow ก็ไปกด follow ติดตามไว้เลยนะจ๊ะ สำหรับการเล่น Pick a Deck ในวันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อที่ว่า เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เออ พี่นาราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยู่ในสถานะที่อาจจะมีคนคุยนะคะ แล้วบางทีเนี่ย เอ่อ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่เดิน แต่ว่าบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรานะคะ จะถามเขาก็ไม่กล้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองให้ไพ่มาบอกดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยากบอกอะไรคุณแต่เขาไม่ได้พูดนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวพี่นาราจะสับไพ่ก่อนเนาะ แล้วจะแบ่งไพ่ออกเป็นสามกองนะคะ ซึ่งวันนี้มีมาในแนวฝรั่งหน่อยนะ ก็จะมีเดี๋ยวพี่เลือกให้ว่าจะให้กองไหนเป็นอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะจ๊ะ จริงๆสับไปบ้างแล้วนะคะ สับไปแล้ว อุ้ยขอโทษค่ะ จริงๆสับไพ่ไปแล้ว วันนี้ใช้ไพ่สำรับนะคะ ถ้า แบบสำรับ original เลยที่ทั่วๆไปเขาใช้กัน เพราะว่ามันอ่านง่ายนะคะ แล้วก็อธิบายให้เห็นภาพได้ง่ายด้วย ก็เลยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ อุ๊บ หลายคนเนี่ย หลายๆราศีนะคะ ถ้าดูตามดวงดาวก็จะมีปัญหาทะเลาะกับแฟนด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีปัญหาไม่เข้าใจกัน งอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะดวงดาวในจักร ในจักรวาลตอนนี้มันเดินหน้าถอยหลังนะคะ มันไม่ค่อยปกตินะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ดวงดาวแบบ บนจักรวาลก็คือมัน จะบอกว่าอะไรมันแปรปรวนมากกว่าปกตินะคะ ก็คือเดินหน้าถอยหลังเยอะมาก มาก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 นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะ บางคู่ถ้าอยู่กันไปรอดก็คือรอดนะคะ บอกเลยว่า คู่ของคุณนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะสตรองเอามากๆเลยนะคะ โอเค ขอสับให้ละเอียดก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่นาราจะแบ่งไพ่ออกเป็นสามกองนะคะ จะเป็นกองละห้าใบค่ะ จะเป็นกองละห้าใบ วันนี้เปิดเฉพาะไพ่อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เปิดจากนางฟ้า เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป หรืออยากเปิดดี เดี๋ยวเปิดให้ก็ได้ กองแรกนะคะ เดี๋ยวพี่นาราให้เป็นน้องแซนด์วิชแล้วกันนะคะ กองที่สองเป็นน้องขนมปังไส้กรอก กองที่สามเป็นน้องแฮมเบอร์เบอร์เกอร์นะคะ ดึงดูดกองไหน อธิษฐานในใจแล้วเลือกได้เลยจ้า โอเค stop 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 ไว้แล้วเนาะ stop ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วอธิษฐานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ทีละกองกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะเปิดไพ่นางฟ้าทีหลังเนาะ เปิดไพ่นางฟ้าทีหลังลืมยังไม่ได้ออกจากกล่อง ตอนแรกว่าจะไม่ไม่เปิด เปิดให้ก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่นี้มันช่วยเราได้มากเลยนะ มันเป็นเหมือน guideline ให้เราว่า เอ๊ะ สรุปมันจะเอายังไง อันนี้เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยากจะบอกเรา ทุกคนมีนางฟ้าหรือเทวดาประจำตัวนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนขอพรได้ อ่ะ ไปดูที่กองแรกกัน น้องกองแซนด์วิชนะคะ ไพ่ใบแรก อือหือ ตอนนี้สถานการณ์ของคุณนะคะ คุณอาจจะรอจนเบื่อแล้วเปล่า อืม จากสถานการณ์ไพ่ตรงกลางเห็นไหมคะ ว่าอันนี้เป็นไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้คุณค่อนข้างรู้สึกเบื่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เอามากๆนะคะ แล้วรู้สึกเริ่มไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราจะเห็นนะคะ มันมีถ้วยอยู่ข้างหน้าเป็นถ้วยที่ดีมากอยู่แล้ว แล้วเขาก็หยิบยื่นมาให้แต่ตัวเราเองอะค่ะ ที่รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ สถานการณ์รอบข้างคนที่เราดีลอยู่เนี่ยจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือเด็กกว่าหรือเปล่า มีนิสัยเด็กๆก็ได้นะคะ ค่อนข้างดื้อเอาแต่ใจ แต่ว่าเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีหัวการค้านะคะ ทีนี้เนี่ยเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ เขาอะดูสิ ดูไพ่ขนาบข้างสิ เขาอะชอบคุณนะ เขามองเห็นอนาคตร่วมกับคุณเลยแหละ ดูไพ่สิ สิบเหรียญเห็นไหมคะ อนาคตเป็นไปได้ แต่ด้วยตัวเขาอะอาจจะไม่พูดหรือยังไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่ เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาชอบคุณนะคะ เขาเห็นอนาคตกับคุณ ไม่แน่ใจว่าใครฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์หรือตัวเขาเองอะค่ะ จะเป็นคนที่ดูดื้อดูเอาแต่ใจ ดูไม่ค่อยแคร์อะไรคุณหรือเปล่า คุณก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดีนะคะ ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีนิสัยเด็กก็จริง แต่เขารู้สึกรักคุณ อยากขอโอกาสคุณ คือก็คือเป็นความรักที่ดีอะค่ะ ส่งเสริมสนับสนุนกันดีนะคะ เป็นความ เป็น เป็นความรักที่ดีมากเลยนะ ดูจากไพ่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งหรือน้องกองแซนด์วิชนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องเอากำแพงของตัวเองออกนะคะ แล้วคุณก็ถามเขาตรงๆก็ได้ค่ะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนไม่ถามนะ คุณเธอต้องบอกฉันสิ เธอต้องแสดงความรักฉันสิหรือเปล่า เขาก็เลยไม่พูด จริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งในตัวอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองถามเขาดูก็ได้ ถ้าเขาไม่พูดนะคะ ทีนี้นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไร นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไร นางฟ้าอยาก Tree of Ariel Do what you love, a time of great personal growth in your career and artistic endeavor, working with others in a cooperative manner. เขาบอกว่าชอบอะไรอะ ทำอะไรอะ มันก็ทำไปเหอะ ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ เติบโตในสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณแบบหลงใหลมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณก็ชอบเขาอะ คุณก็แสดงความรักกับเขาไปเลย ไม่ต้องแบบ ไม่ ฉันไม่พูด อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยหรือเปล่าคุณนะคะ นางฟ้าก็อยากจะบอกว่าชอบก็บอกว่าชอบนะคะ รักก็บอกว่ารักนะคะ ถ้าไม่อยาก ถ้าอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นี้ไปได้ก็ต้องพูดนะจ๊ะ ก็จบแล้วสำหรับชาวกองแซนด์วิชค่ะ ต่อไปก็จะเป็น move on ไปยัง อ่า ชาวกองขนมปังไส้กรอก อุ๊ย เรียกอะไรอ่ะ สับเวย์ดีไหม ดูไฮโซ เออ อืม คุณไม่น่าจะคุยอยู่คนเดียวนะ ใช่ไหม ไพ่ตรงกลางคือตัวคุณ คุณมีคนมายื่น หยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้ ซึ่งมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะเลือกคนไหน แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เผลอๆเป็นรักสามเศร้าแล้วด้วย ทำไม่ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของคุณตอนนี้มันจะเอายังไงต่อไป จะเลือกใครดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ จากไพ่อ่ะ พี่ว่าคุณอ่ะมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วด้วยนะ แต่ตอนนี้คุณยังไม่เลือก ถ้าเลือกได้นะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่มีลักษณะที่รูปร่างหน้าตาดี วาจา เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ พูดจาดีปากหวาน คนลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่เขารักคุณจริงๆ เห็นไหมคะ เขามองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณ มีโอกาสถึงขั้นพัฒนาความรักไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้ เขารู้สึกว่าเขามองเห็นอนาคตร่วมกับคุณนะคะ เห็นได้ไหมคะ เขาเห็นอนาคตร่วมกับคุณ แต่คุณต้องเลือก คนที่พี่บอกก็คือคนที่มีลักษณะแบบที่พี่ว่าก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี แต่งตัวดี วาจาดีนะคะ พูดจาดี มีเสน่ห์เลยแหละ อืม คนคนนี้ แล้วเขาเป็นคนที่มั่นคงด้วยนะ ต่อให้คุณดูมีท่าทีไม่สนใจเขาอะ เขาก็ยังทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เออ แล้วเป็นความรักที่ เป็นความรักที่เท่าเทียมกันได้นะคะ คือคุณให้เท่าไหร่ เขาก็ให้เท่านั้นนะคะ แต่รู้สึกว่าคุณเนี่ย มีอีกคนหนึ่งอะค่ะ ถ้า ถ้าดูจากหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถามว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย คน คนที่ลักษณะที่พี่บอกเนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจเลือกไม่ได้ให้เลือกคนนี้ก็ได้นะ เขามองเห็นอนาคตร่วมกับคุณเห็นไหมคะ มองเห็นอนาคตร่วมกับคุณเป็นไปได้นะคะ ก็ลักษณะแบบนี้ เป็นคนอาจจะเป็นคนราศีตุลก็ได้นะ เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้เนี่ยเรามาบอกว่า เอ้ย แล้วพี่ขา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรแนะนำอะไรหนูไหมคะ นางฟ้าอยากไป Archangel กันดีกว่านะคะ ไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่อันนี้นะคะ Archangel Tower Tarot Card Art นะคะ เป็นไพ่นะ ทุกคนมีนาง นางฟ้าประจำตัวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวหมดค่ะ นะคะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะสื่อถึงเขาได้หรือเปล่านั่นเอง ทีนี้เราอยากจะนางฟ้าอยากจะบอกอะไร อยากจะแนะนำอะไร ชาวกองสับเวหรือน้องขนมปังไส้กรอกนะคะ เขาฝากมาบอกว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ อ่ะ เขาเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณ แล้วสิ่งที่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำคืออะไรล่ะ Decision เห็นไหม การตัดสินใจคุณต้องเลือกค่ะที่รัก ยังไงคุณก็ต้องเลือกนะคะ Release yourself from the Swiss hold your back and need and need to detox unnecessary worry based on a lack of self-confidence หมายความว่าก็คือให้ปล่อยวางสิ่งที่คุณถืออยู่อะค่ะนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้อง refresh ตัวเองเหมือน detox ร่างกาย มันไม่จำเป็นที่คุณจะไปถือมันไว้หรือ worry กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มั่นใจในตัวเองนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า เพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะ ไพ่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วมันมีคนที่ชอบคุณ แต่คุณแค่ไม่มั่นใจว่าคนไหนนะคะ แต่ไพ่นางฟ้าก็อย่ามาบอกว่ายังไงคุณก็ต้อง make decision นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองขนมปังไส้กรอกนะคะ move on ไปที่น้องแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะ น้องแฮมเบอร์เกอร์ น้องแฮมเบอร์เกอร์มาค่ะ น้องกองสุดท้ายน้องแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ปึ้ง อืม มา อาจจะนี่เป็นตัวคุณ ช่วงนี้คุณก็ถามว่าคุณอยากจะไปจริงจังอะไรกับเขาไหม พี่ว่าตัวคุณยังนะ แต่อยากรู้ไปทำไมอะ ว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้อยากพร้อมที่จะจริงจังนะ ใช่ไหม เนี่ยมันขึ้นมา ตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครนะคะ ยังรักอิสระ รักการท่องเที่ยว รักอะไรที่มันรื่นเริงครื้นเครงอยู่ นี่ตัวคุณนะคะ ทีนี้เขาก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณ เพราะฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ยังไม่พัฒนา เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ คุณอยากอิสระ เขาก็เห็นไพ่ไหมคะ เขาก็อย่างว่าเนาะ สิบแปดบวกนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะอยู่เป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะคงอยู่แบบนี้ค่ะ The Hangman หยุดคิดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณอยากจะมองหาความสัมพันธ์ที่มาชัดเจนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณอีกนะ ซึ่งจากไพ่แล้วคุณยังนะคะ แต่ถ้าคุณพร้อมเนี่ย เขาบอกว่าให้หยุดคิดพิจารณาดีๆนะคะ หยุดคิด ซึ่งตัวเขาก็หยุดคิดเหมือนกันนะคะ เขาก็ยังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ยังวนๆเวียนๆไปๆมาๆอยู่ด้วยนะคะ มาๆหายๆด้วยนะ ส่วนตัวเขาอะ ตัวคุณก็ไม่ค่อยจะแคร์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าเขามาอยู่เรื่อยๆไหม มาอยู่เรื่อยๆ แต่มาๆหายๆ แต่ไม่เคย มาๆหายๆ แต่ก็ไม่เคยหายไปเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเขาฝากมาบอกว่า เขาก็ยังไม่ได้อยากจะ move on อะไรไปมากกว่านี้ ก็คือยังคงรักความสนุก คุณก็รักความสนุก วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้สิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกชาวกองแฮมเบอร์เกอร์ พี่ว่าคุณมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยนะ ไม่รู้ว่าวางแผนท่องเที่ยวไปถิ่นธรรมชาติอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติหรือเปล่านะคะ คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยนะ อืม เป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรอ่ะ เออ เป็นคนที่ดูแฮปปี้มีความสุขอ่ะ แล้วมันทำให้คุณดูมีเสน่ห์นะคะ อารมณ์ดีใจกว้าง แต่ถึงเวลาที่คุณจะรักเดี๋ยวคุณก็รักเองนะ แต่ตอนนี้ยังนะคะ ดูจากไพ่ของคุณแล้ว ตัวเขาก็ ก็อย่างว่าค่ะ สิบแปดบวกนะคะ อืม ทีนี้สิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกนาง นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ อ่า ไหน New beginning stress a new life finding your purpose and forgiving and compassion compassion passionate review of the past หมายความว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ อย่างที่พี่บอกมันอยู่ที่ตัวคุณเห็นไหม ไพ่มันจะสอดคล้องมากเลย มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะจริงจังอะไรกับใครหรือเปล่า แต่ว่าตัวคุณเองยังนะคะ แล้วเขาบอกว่าหาความมุ่งหวังของคุณ สิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณหลงไหลอะค่ะ มันคืออะไรให้นึกย้อนเข้าไปเห็นนางฟ้าเห็นไหมคะ เขาพยายามช่วยคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณต้องการอะไรลองนึกดูดีๆค่ะ แล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนเริ่มต้นชีวิตใหม่จาก จากเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อนนะคะ ไม่ได้เป็นที่เขานะคะ เพราะตอนนี้เขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องชาวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ สำหรับใครที่เห็นผ่าน เอ่อ ไอ จี ก็รบกวนกด Follow ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เห็นผ่าน YouTube อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nara Love Life ได้ทำคลิปน่ารักน่ารักดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับใครที่เห็นผ่าน Facebook ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการบอกต่อให้กับคนอื่นเนาะ คนที่เขายังมีอะไรที่มีปมในใจต้องการให้ไพ่ช่วยตอบก็แชร์ไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับ แฟนเพจนะคะ ลูกเพจหรือว่าทุกๆคนที่เห็นช่องของ Nara Love Rise นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ